สบายดี มาพ้อกับช่องสาวลาวใต้ Channel คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ช่องสาวลาวใต้ Channel บ่สนับสนุนเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นเนาะ เฮาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิงเล็กน้อยๆของช่องสาวลาวใต้ Channel เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้โดยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจั่งสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองเนาะ มื้อนี้เราก็สิมีแนวทางหวยฮานอยวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบปีหกสี่เนาะ ส่วนวันที่ยี่สิบสองก็แตกไป อ่าสี่ห้ากับสองแปดเนาะเฮามาตามต่อเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็จะวิ่งสามกับสี่เนาะ เด็กเด่นเนาะ เด็กเด่นก็สิมีหกแปดสามสี่เนาะ ไปกลับกันเลยพี่น้องเด้อ อ่าเลขสองตัวก็สิมีหนึ่งสองสามเจ็ดแปดเก้าหกเจ็ดแล้วก็สองสี่เนาะ สายศูนย์ก็จะมีศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์สามเนาะ สายวิ่งสายรูดสาย วี ไอ พี ไปกลับทุกเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เขาแน่บ่เขาแน่ก็บ่ว่ากันเฮามาเบิ่งเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง เลขสามตัวก็สิมีสองหกห้าแปดหกเจ็ดเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวลาวใต้โดยกดไลค์กดแชร์กดติดตามจั่งสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวใต้นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ